มีข่าวดีมาบอกนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบการปั่นจักรยานในวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ค่ะ
สามารถไปปั่นกันได้ค่ะ มีเส้นทางปั่นจักรยานริมแม่น้ำโขงนะคะ เชื่อมต่อทั้งไทยและลาวค่ะ นายพงษ์ภานุเสวตรุณค่ะปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยนายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะได้นำนักปั่นจักรยานชาวไทยและชาวลาวกว่า100 คนปั่นจักรยานจากอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายไปยังสปป.ลาวแขวงบ่อแก้วเมืองต้นผึ้งนะคะภายใต้โครงการปั่นเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านภายใต้กิจกรรมการพัฒนาการเชื่อมโยงด้านการท่องเที่ยวข้ามแดนไทยสปป.ลาวหรือว่าแม่โขงไบค์ไทยลาว 2016 ค่ะทางนี้การปั่นจักรยานท่องเที่ยว2ประเทศนักปั่นก็จะได้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่น2ข้างทางแบบในภาพนี้เลยนะคะและผ่านในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยและเพื่อนบ้านก็คือสปป.ลาวด้วยโดยจังหวัดเชียงรายหวังว่าเส้นทางการท่องเที่ยวนี้จะเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเที่ยวจังหวัดเชียงรายค่ะและปั่นจักรยานข้ามแม่น้ำโขงหากปั่นครบเส้นทางจะใช้เวลา3 วัน 2 คืนค่ะ
วิวสวยจริงๆเลยนะคะ